จากโซนตะวันตกครับเราไปดูกันที่สโมสรราชประชากันบ้างนะครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะไปลุยในรอบแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วหลังจากที่ตอนนี้ยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่ก่อนที่จะจบฤดูกาลของโซนกรุงเทพตะวันออกนะครับล่าสุดครับพลโทหม่อมหลวงสุปรีดี ประวิตรประธานสโมสรก็ออกมาเปิดเผยว่าต้องชื่นชมน้องๆนะครับแล้วก็นักเตะทุกคนที่สามารถคว้าแชมป์ในโซนนี้มาได้แต่ก็ยังมีภารกิจในรอบแชมเปี้ยนลีกที่ต้องทำงานหนักกันต่อไปจากที่ให้ทีมสตาฟไปศึกษาคู่แข่งจากโซนต่างๆมาแล้วหรือว่าสเกลทีมเนี่ยซึ่งไม่ว่าจะเป็นทีมไหนราชประชาตอนนี้ก็พร้อมสู้ทุกทีมแน่นอนนอกจากนั้นแล้วนะครับหม่อมเป๊ปก็ยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าสภาพทีมตอนนี้ดีขึ้นมากในช่วงก่อนที่จะจบลีกถ้ามองในภาพรวมก็ต้องบอกว่าทีมราชประชานี่มีสถิติที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเกมรุกเนี่ยยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูเสียไปเพียง ห้า ประตูเท่านั้นและ ห้า ลูกที่เสียไปเนี่ยสามลูกเป็นลูกจุดโทษนะครับแสดงถึงเกมรับที่เหนียวแน่นและแข็งแกร่งของราชประชาแถมเกมรุกในช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นด้วยครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีความพร้อมสูงเลยทีเดียวส่วนการที่จะขึ้นชั้นได้หรือไม่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ง่ายนะครับแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดอันนี้โปรแกรมนัดสุดท้ายของราชประชาจะบุกไปเยือนปทุมธานียูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับแน่นอนว่าโซนนี้ยังแข่งขันกันสนุกอยู่ครับหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกราชประชาแต่ว่าอีกหนึ่งพื้นที่ลุ้นกันสนุกตั้งแต่อันดับสองของตารางนั่นคือบ้านบึงยูไนเต็ดไล่มาเป็นอันดับสาม สี่ก็ยังถือว่าคะแนนไล่เลี่ยสูสีกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศุลกากรยูไนเต็ดแล้วก็ม.เกษมบัณฑิตนะครับ